ฮัลโหล สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กับช่อง PB Finland Channel สุขุสุคนนะครับผม มื้อนี้นัดกับแฟนไว้นะครับผม นัดกับคุณภรรยาไว้นะฮะ วันนี้ก็เลยแอบน้อยใจแฟนนิดนึงนะครับผม คุณแพรวพราว มื้อนี้คุณพ่อนัดไว้ว่าจะไปกินอาหารเย็นนะครับผม ที่ร้านประจำของคุณพ่อนะครับผม บัดนี้คุณแม่ไปเฮ็ดอิหยังบูแล้ว แล้วว่าเป็นบ่กลับบ้านจักเทื่อจนร้านอาหารปิดนะครับผม คุณพ่อก็เลยรอคุณแม่ จนร้านอาหารปิดเลยนะจ๊ะวันนี้ ก็แอบน้อยใจคุณภรรยานิดนึงเนาะ กำลังสิขี่ไปหาลาวนี่แหละ กำลังสิขี่ไปหาคุณแพรวพราวพี่น้อง ขับรถ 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 สิไปกินข้าวร้านประจำ เพิ่นไปอัดเสียง ตัวคุณแพรวพราวไปอัดเสียง บ่แล้วไปจักเทื่อบาดนี้พี่น้อง คุณพ่อก็ตั้งใจกินน่ะ 3 วันแล้ว คุณพ่อตั้งใจสิไปกินข้าวร้านนี้ 3 มื้อแล้ว เพราะว่าคืออยาก มื้อวานก่อนก็ไปถ่ายอันนั้นนี่ก็ค่ำแม่นบ่ มื้อวานนี่ก็ไปถ่ายอันนั้นนี่ก็ค่ำ ก็ว่าเออบ่เป็นหยัง มื้อวานนี่ก็ตั้งใจไปกิน มื้อวานนี่ก็บ่ทัน มื้อวานนี่ก็ค่ำถิ่ม มื้อนี้ก็แล้วเวียกแล้วบัดนี้ คุณพ่อ 5 โมงแลงตั้งท่าสิไปกินข้าวแล้วบัดนี้ จนว่าสิ 2 ทุ่มนี่ 2 ทุ่มแล้วนี่พี่น้อง จ่มให้เมียออกสื่อ <laughs> พอได้หัวพี่น้อง พอได้หัว จ่มให้แฟนออกสื่อ ตอนนี้กำลังขับรถไปหาแฟนที่ห้องอัด อัดเพลง ให้พาไปอัดเพลงพี่น้อง เพิ่นไปอัดเพลง เพลงใหม่ โคเวอร์ เพลงโคเวอร์ ก็เลยถ่าเกอรอแฟน 3 มื้อแล้วบ่ได้กิน แฟนถามว่า ส่งคำมาว่า งอนหรือเปล่าวะนะ เพิ่นว่า <laughs> แพรวพราวมันถามมาถามว่า งอนหรือเปล่า ข้อยก็เลยว่าไม่ได้เป็นอะไร ก็แค่คุณพ่ออยากกินเฉยๆ อารมณ์โมโหหิว คนยโสธร <laughs> คนคึดอยากมา 3 มื้อแล้ว ค่ะ พากันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย พากันเฮ็ดเวียก ถ่ายเอ็มบอกเอ็มวีให้ นี่แหละ บุคลากรนี่แหละ ในวงเรานี่แหละพี่น้อง ทำงานกัน ก็เลยน้อยใจภรรยาหนึ่งวันมื้อนี้ วันนี้น้อยใจภรรยาหนึ่งวัน ออกคลิป ให้ภรรยาตามง้อ <laughs> นาริตะอยู่บ้านป้าวันนี้ นาริตะอยู่นำป้า เพราะว่าคุณแม่มาอัดเสียง เดี๋ยวขากลับก็ไปรับลูกเหมือนเดิม เพราะว่ากลางวันเนี่ยป้าแจ๋วจะเอาไปเลี้ยงช่วย กลางวันป้าแจ๋วก็จะเอาไปเล่นเอาไปเลี้ยงด้วยพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเป็นคนบ่ค่อยเครียดบ่ค่อยน้อยใจนะพี่น้อง ซื่อๆอยู่ ยังไงก็ได้ แต่ว่าฉันก็รอกินมา 3 วันแล้ว ฉันก็จะแกล้งงอนนิดนึงวันนี้ <laughs> เพราะมันอยากกินเนาะ ร้านประจำเคยกินนะพี่น้อง ใกล้ๆบ้านนี่ล่ะ นัดกันแล้วเด้อพี่น้อง นัดกันแล้ว ส่งข้อความมาหาเฮาบ่เด้ เทคแคร์นะคุณพ่อ เพิ่นว่า เออ เพิ่นก็สะออนเฮาอยู่ดอกคั่นนะ เพิ่นก็สะออนเฮาอยู่ คุณพ่อแห่งศรีธัญญาอยู่ เพราะผู้ใหญ่ฟินแลนด์เนี่ยเป็นคนที่วางตารางว่า วันนี้ฉันตั้งใจจะไปกิน ฉันก็จะไปกินจังซี้นะ เออ ผู้หนึ่งก็ไปเฮ็ดอิหยังบุ มาลำมากอยไปเฮ็ดเวียกเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง แนวอันสร้างคอนเทนต์เพิ่นนั่นล่ะ แต่ว่าเฮ็ดไปมาเพลินจนค่ำ คุณพ่อถ่าอยู่บ้าน ก็เลยได้ขี่นำก้นมาหาเพิ่นอยู่นี่ล่ะ หม่องเพิ่นเฮ็ดงานอยู่นี่ล่ะ บ่แม่นดอก ก็อยากพาแฟนไปกินข้าวนอกบ้านบ้าง ความหมายน่ะนะ อยากพาแฟนไปกินข้าวนอกบ้านบ้าง แบบใกล้ๆบ้านอะไรเงี้ย เออ บรรยากาศดีๆ แซ่บๆ เพราะเป็นอาหารที่คุณแม่ก็ชอบด้วย อาหารที่คุณพ่อไปกินประจำนี่ บุ้ย คลิปนี้ งอนคุณแม่ออกสื่อ ทำงานจนสาย ผิดนัดคุณพ่อ บึนนะ พ่อได้หัวพี่น้อง ขับรถมาคนเดียวเลยพี่น้อง ขับรถมาคนเดียว คนเดียวเดียวดายในท้องเร โอเค เดี๋ยวไปถึงแล้ว ค่อยถ่ายต่อนะจ๊ะ นั่นไง รถคุณเขาอยู่นั่น จอดอยู่นั่นเลยคุณเขานะ คุณเขามาอัดเสียง เจ๊แกอัดเสียงอยู่มั้งตัวเนี้ย อยู่ในนี้แน่นอนเลย
ฮัลโหล
เอา พี่สิเก่งแท้
เพื่อนมันเขาว่าไงเนี่ยนะ
อย่ามาแอบ
โอ้ฟังเนาะหันเนาะ
ไม่กินดอกกันปลาดิบมันจะมากินซีนดิบ
บอ เขามาอัดห้องอัดคลิปพี่น้องเขามาอัดอัน
ที่แรกว่ากินมาม่ากินมาม่าแล้วก็กินตำเลยน้ำเสียบซองมัน
ใคร
เสียตุยเขาว่าไงครับ
ไม่เป็นไรมาแวะเฉยๆจะกลับบ้านแล้ว
เอา ขึ้นมาไม่เข้มไม่แท้
มาจะไปเซเว่นแทน
อ๋อ
เขาตังขี้ซอสองแรงสองหนึ่ง
ไม่เดี๋ยวมาวันหลังแล้วกัน
เอาไม่รอแฟนกลับบ้านด้วยหรอ
ไม่จ้ะ
เอา
วันนี้ยินหมดโกรธหนึ่งวัน
อยู่ในโหมดโกรธโอ้ยโอ้ยโกรธโอ้ยน้องประเดี๋ยวนี้อืมโอ้
บาด สมพอสมพอสีหนามันแปลกๆ
โอ้ยหนู
ว่าหนาโมฟังหันเนี่ย
พูดว่าไง
เขาจุบหมองนี่
เพิ่นอัดเสียงไหม
อัดก็มาอัด บอซ้อมซ้อมหมู่บ้านมาอัดมือนี้มันก็ไปแล้วเนาะ
เอามือสิบเขาก็ต้องให้สิล่ะ
โอ
เออ้ เออไอ
แล้วเบื้องล่องฟงเขาป้าเขาดงประเทศเพื่อน
เจอเสียงลบกับไฟนี่นะอ้ากเลยเนอะมันน่ะ
คิดพอนะ
เอาเชิญครับนักร้องรายต่อไป
เอ๊ะ
เจอ
ร้องต่อแล้วเนี่ย
ใช่
ปวดเหี่ยวแล้วไปเหี่ยวกัน
ว้าว
คนนี้ก็ร้องเหรอ
เดี๋ยวไปเยี่ยวกันไปเยี่ยวกัน เจอน้องเก่งครับ
นักร้องหุ่นหมี
เฮ้ยเนี่ย
มาถึงแล้วทุกคน อุ้ยเป็นไงหลัง
บ่ไงบ่ไง
มันไงบ่
บ่ไง
ลองมึง
บ่ไง
บ่ไงบ่ไง
เสื้อปองอะไรอย่างไรแพ้วๆ
ทำไมหรอ
เราบ่เข้าหูหนึ่งวันแล้วมือนี้ เฮาอุตส่าห์วางแผนไว้อย่างดีได้มือนี้
มา
อ๋อ
เสียแผนเลยมาครับนี่
เสียแผนเลย
แย่อยู่
3 วันแล้วบ่ทันจักมือ
เมื่อวานเป็นยังไงวัน
คำ
ครับเมื่อนี้เลย คำ
มื้อนี้ก็ตื่นไว้อยู่นะก็คือตื่น11 โมงอยู่มื้อนี้
เอามันนี่ก็เวียกหลายเวียกเนาะ
มันเห็นหลายอย่างครับมันเห็นหลายอย่างเลย
หรอแต่ตอนนี้ก็วันนี้ไม่มีนัดแต่คืนไม่ใช่เหรอวันนี้ปกติไม่ได้มาอัดเสียงไม่ใช่หรอ
มาสิ
หรอ
ก็น่าพิมพ์นี้ไปเลยดิบ้าน เป็นเพลงเขามาแห้งเขาต้องฟ้าออกมืออื่นในไทยเอ็มวีเด้
โอ้ยกับท่านอีกแล้วมือนไปกินตัวผู้ใดว่าไปแล้วก็แล้วแต่
กลับไปก่อนกลับไปกินก่อน
ก็นั่นแหละหมายถึงพรุ่งนี้
ตื่นขึ้น
วางตารางไว้แล้วเพราะว่าวางตารางไว้หลายวันแล้วไม่ตรงตารางสักวันเลย
ขอลองเด้อตื่นแต่8 โมงเด้อมืออื่น
เป็นบ้าบัว
นานเห็นว่าล่ะ
ฉันก็ตื่นเวลาเก่าฉันก็ไปกินสบายใจไม่ต้องตื่นเช้าให้เมื่อยให้อย่างเนาะ ติดเวลาเดิม
คือเราว่ามาเฝ้ามาเฝ้าไอ้เราเก็ดนางเฮ็ดสวนอยู่แล้วมาบีบเลยเราเฮ็ดให้
ก็ไม่ระบุเวลาให้ชัดเจนอยากมาก็มารู้มันก็บ่มีอะไรเนาะ
ไม่ใช่ อันเพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นเอาโทรศัพท์ไปข้างในเพิ่นบ่ได้ยินเสียงโทรศัพท์
อืม เออกำลังเฮ็ดสวนอยู่เลย
ไม่หมายถึงว่าพรุ่งนี้จะมากี่โมงก็บอกไว้เลยเพื่อนก็จะได้เข้ามาพร้อมเล่นบลา
ทีมงานนี่จับจุดอยู่แล้วอะ
จับจูดเพื่อนกับตั้งแต่มันก็เฮ็ดเวียก
ไฟนะ ออกไฟจวดจวดรถ
ตุ้งตุ้ง
เพลงสิ่งของพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
อืม
เอาบ่เวอร์ชันเวอร์ชัน
เฮ็ดง่ายไงทางสะโพดเสียงอยู่ว่า
อย่างนั้นรออย่างไหนนะมันมวนนะ
ล่อไปผิดเพี้ยนนะ
เพี้ยนเหรอ
ว่ามันใจเด้
จ้า
สเปซบาร์อยู่ตัวนี้
ไปสวนเรียน
พ่อมันละบโน
จ้าอ่านเอาพร้อมอยู่ ฟังหาปีจำเนี่ยก็ได้เสียเป็น
ฟังให้อ่านเอาได้อยู่
ค่ายยังนี่อันนี้เขาค่ายยังนี่คนนี้
เสียงกึ่งกลางเรคคอร์ด
เสียงกิ้งกา
จักสิไรหรือจักสิเป
เสียงกึ่งกลางเรคคอร์ด
ก็สูงกว่ามวยว่ะ
อะไรก่อน
น่าจะแบบ
ซ้ำแพ้วเลยนะ
เท่าๆกัน
แล้วสูงสูสีกับแพ้วอยู่อะ
โอเค ว่าสิได้ตั้งระดับไม่ไม่
เท่าๆกัน
ได้อยู่ ลองมึงว่า หูฟังสิเปียกวะ
คือวางสั่น
ว่านี้เตยลองเข้าไปในหูฟังในเปียกออกมาเลยไอ้พี่เอาก็ไปใส่ต่อหู
เหงื่อแตก
ว่ามันอาบน้ำ
เปียก
ฉันใจไปแล้วมองเปียก
นะ
ตื่นแน่
จักรจี้
ลองให้ฟังสักรอบหน่อยนะ ทดสอบ
มารับแฟนกลับบ้านทุกคน
โอ้ยปวดแขนปวดไหล่ปวดตนปวดตัว นวดให้นะดู
ไม่นวด
หนักยังไง
เอาสรุปว่ามันดับหรือมันติดนี่
พ่อเพิ่งสตาร์ทเมื่อกี้นี่จะไปกดอีกแค่ยัง
ติดไป
ติดแล้วบ้านี้
ใครบ่มีเสียงอหย่างเนาะสู
ก็เพิ่งขึ้นมาเลยไม่กดอะไรเลย
ถือไว้
โอ้ยพี่น้องเสียบีกสตาร์ทรถกับพ่เป็น มึง
อย่ามาบอกมากคนผิดไม่นานผิดเวลาเนี่ยบ่ชอบ
ไม่ผิดนัดปิดเวลาอะไรพรุ่งนี้เพลงจะออกแล้ว
โอ้ยเพลงจะออกมันจะมาเกี่ยวอะไรกับวันนี้
ไม่ใช่
ที่นี่จะไปกินข้าวทาเพลงออก
รอด เลาะไม่ใช่ลอดตุยไทยอันนั้นมาไทยอันนั้นเพิ่มไงมือนี้เขาจะบอกเพลงโควิดมันจะออกมืออื่นมันจะบ่ทัน
มันไม่ได้เกี่ยวกับบ้านมันเกี่ยวกับมาที่นี่
ก็เล่นได้ดน มันก็เลยนานไง
ก็นั่นแหละ
มันก็เลยดนกว่าสิได้ออกมาไง
โอ้ยมุก อุ้ยแป๊บเดียวนึงไทยอันนั้นน่ะอันนี้ถ้ามาถามมันก่อนมาดูถ้าไรสดอยู่ชั่วโมงหนึ่งพุ่น
ผู้ใดแลสด
เธออันนี้ไรสดอยู่อัน
เอาไว้ก็
น้องอัดสองรอบพุ่น
มาก็คือว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าเฮามาแม่นบ่เพิ่นก็ไปอาบน้ำบัดนี้
ถึงบอกว่าทำไมต้องมีตารางการใช้ชีวิตมันถึงจะเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
อ่ะโอเคโอเค no no have no have ห้องใส่นี่
โนแฮปคือเลย
บ่ฮู้ หิวข้าวจังเลยอ่ะแฟนจะพากินอะไรนะ
ว้ายฉันกินอิ่มมาแล้วจ้า
ฉันอยากกินก๋วยจั๊บ
ฉันกินอิ่มมาแล้วจ้าถ้าฉันรอเธอฉันก็ท้องระเบิดตายพอดีค่ะ อุตส่าห์จะไม่กินข้าวแล้วรอแบบดี
เมื่อกี้ไปกินข้าวมันบ่ เมื่อกี้ไปกินอย่างมา
หลายอย่างเบิดเรื่องนะท่า
ที่ไหนมัน
ขับรถเนี่ยจ้า
ถ่าย MV ตอนเช้าค่ะพรุ่งนี้
อือหือ
แต่งตัวตื่นมาแต่งตัวตอนเช้าค่ะ
จ้ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ
ขอโทษนะ
จุ๊บแฟนด้วย
จุ๊บไม่ถึง
ก็ต้องถึง
รถเธอน่ะมันอยู่นั่นไง
ก็บอกเขียวขาดสีรออะไรอยู่
ห่วยบัว
สั้นนี่แหละพี่น้อง
ซ้ำนี่ก็ใหญ่ฮักจุบเดี๋ยวมึงหนาบลางแหละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
มันเป็นเจ้าของร้าน